ประเด็นลืมปิดเม้นรูปโปรไฟล์นี่คุณไปเห็นไหม
<laughs>
นะกำลังใจก็ท่วมท้นเลยนะผมบอกตรงนี้เลยว่า
ก็ต้องไปดูฝนเนาะเพราะว่าเมืองนอกไม่มีฝนเนาะ
ครับผม ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ไปดูของสวยงามกันก่อนนะครับ
เออ ครับผมเพื่อความ
สวัสดีคุณหยิมคุณอันจาก Amorini Gems สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ
นะฮะคุณอันกำลังจะแจกมะเงกเลยเมื่อกี้เราก็ตัดภาพขึ้นพอดีนะฮะ
<laughs>
เออ
โซเรียลจริงอะไรจริงนะฮะวันนี้มาแบบว่าความสดใส
ครับผม ใช
สอง่สาวสดใสเลยจาก Amorini Gems นะครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยชิ้นที่มาฝากกันเนี่ยตั้ม
อือฮึ
เขาบอกว่ามีความสวยสวยแบบตะโกนตะโกนยังไงหนึ่งสองสาม
สวย
เออ
เออนั่นแหละ เออเล่นใหญ่ตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลย
<laughs> วงนี้เป็นยังไงครับคุณหยิมคุณอันครับ
ครับผม
ใช่ค่ะวงนี้นะแบบอยากจะบอกว่าน้องสวยแล้วก็เลิศจริงนี่แบบอยากจะอวดตอนนี้เลยอยากจะให้คุณก๊อตลองทายนะคะว่าแบบนี้สักกี่กะรัตได้คะถ้าตอนใส่
ถ้าตอน
โอ้ไม่
ลองทายได้
ทายเล่นๆน่าจะสักเราว่ามากกว่าสอง
แล้วมันดูใหญ่จริงนะ
เกือบสาม
เม็ดเป้งเลยนะ
เกือบสามกะรัต เราว่าไซส์นี้เกือบสามกะรัตแน่เลยอะ
เออ
ใช่ค่ะแน่นอนเพราะว่าวงนี้ก็คือ feel ใส่นี่คือเหมือนเม็ดเดียวไซส์3กะรัตเลยแต่ว่าไซส์จริงของเขานะคะเพียงแค่1กะรัตเองค่ะวงนี้
ฮะ
เฮ้ยทำได้ยังไงอะจากหนึ่ง up มาเป็นสามไซส์แบบเบิ้มขนาดนี้เลยอะคุณหยิมคุณอัน
อาบอริทำได้ค่ะไม่ว่าจะเม็ดเล็กหรือว่าเม็ดใหญ่ก็คือเราทำได้หม่ดแต่ว่าก็คืองานนี้ก็คืองานสวยจริงแล้วก็ราคาคุ้มค่ามากๆเราก็เลยแบบว่าวันนี้ก็คือถือว่าเป็นการแบบมาโชว์ของเนาะสำหรับใครที่กำลังตามหาไซส์กะรัตเม็ดใหญ่อยู่อะไรแบบนี้
ใช อืม
อ
ก็
ใช่
ถ้าชอบื
ม
ก็เข้ามาชมลองมาชมดูก่อนได้ค่ะ
อ่า
เพชร วงนี้นะตั้งคอนเซปต์เลยอ่ะ
ว่า
วางในพานได้ไหมไอแขก
อ่า คอลเลกชันแม่ไอแขกหนึ่ง
เออนะครับผม
คอลเลกชันช่างภาพตาแตกสอง
ใช่นะครับโอ้นี่ใหญ่มากเลยนะ
เอ อ ปังมากจริงนะฮะแล้วก็ตัวเรือนของน้องเขาเนี่ยก็คือจะเป็นทองแบบ
ครับผม อืม
white gold ใช่ไหมครับคุณหญิงคุณอัน
ใช่ค่ะจะเป็นตัวเรือนทอง
ใช่
18K นะคะตามมาตรฐานงานจิวเวลรี่เลยค่ะก็คือใส่สวยแววแบบใส่ได้ยาวๆเลยค่ะ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยจริงกับคอนเซปต์สวยแบบตะโกนคือวงเนี้ยตอบโจทย์จริงแกดูนะตามขนาดว่านิ้วของคุณอันใส่อ่ะ
อืม ครับ เออ ครับ
มันกลายเป็นนิ้วที่เลอค่าขึ้นมาทันที
เออ
แกดูสิแกดูความเลอค่าของนิ้วคุณอัน
เออคุณอันอยากลองใส่ของจริงไหมโทษที
ไม่ไม่ไม่ <laughs> นั่นเขาใส่อยู่ไง ใส่อยู่
ไม่หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าพี่ก็เออสามารถแบบซื้อให้ได้อย่างนี้
แกไม่ใช่
ยังไงเออ
อ่ะพร้อมเพย์มาอย่างงี้
<laughs> มาแล้วราคานะวงนี้นะครับคุณเห็นไหมเม็ดชูขนาดเนี้ยแล้วแบบมีความไซส์แบบเหมือนสามกะรัตอย่างเงี้ย
<laughs> สามกะลัดแบบนี้อาตีหยาบๆนะสำหรับพี่ความรู้อันน้อยนิดสำหรับเรื่องเพชร
เออเออเออ ครับผม อ่ะฮะ
กะลัดละแสนเพราะฉะนั้นสามกะลัดเราว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเหยียบ300,000ถูกไหมคุณหยิมคุณอัน
เออ ยังไง
จริงๆ3กะรัตราคาน่าจะสักประมาณ 5 up ค่ะ แล้วแต่น้ำนะ500,000
ว้าว
up ถึงหลักล้านได้
โอ้
อื
ค่ะ
ม
แต่วงนี้ราคาเป็นยังไงถ้าเกิดว่ามา500,000นี่คือเราปิดคลิปเลยนะ
อ่า
ใช่ค่ะวงนี้นะคะก็คือราคาปกตินะคะอยู่ที่ 282,000 ค่ะ แต่ว่าสำหรับ 94 เท่านั้นนะคะ วงนี้ราคาพิเศษเพียง 183,300 บาทค่ะ
ฟังชัดๆว่าลดไป100,000ถ้วน
180,000กับ3,000 บาทโอ้ว้าว
183,300 บาทจากปกติ 280,000คุณผู้ฟังลดไป 100,000อ่ะตีกลมๆ
เออ นะฮะ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากได้แหวนเพชรไว้วางในพานไม่อายแขกอย่างนี้นะฮะจัดไปวงนี้
ชอบความสวยแบบตะโกน
จริง
นะฮะ
เออ
ใส่เพชรแล้วให้คนรู้ไปเลยว่าฉันใส่เพชรอย่างเงี้ยวงนี้ตอบโจทย์
ใช่ อืม
ลดไป100,000ลดเยอะขนาดนี้ไม่กลัวขาดทุนเหรอฮะคุณหญิงคุณอัน
อุ้ยไม่ขาดทุนค่ะ เราอยากให้ลูกค้าใส่สวยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่ Amorini Gems คือเราตั้งใจคัดเพชรให้ลูกค้าสวยทุกเม็ดแล้วก็เล่นไฟทุกเม็ดอยากจะแบบว่า ถ้าใครที่กำลังหาแหวนเพชรวงแรกสวยอะไรแบบนี้ก็คือ แนะนำว่าเข้ามาลองที่ร้านก่อนได้เลยค่ะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรมาแบบ เรายินดีให้คำแนะนำเข้ามาลองก่อนได้เลยค่ะ
อ
เพราะว่าเรื่องของเครื่องประดับเพชรเนาะบางทีแบบต้องใช้เวลาในการตัดสินใจอันนี้คุณหยิมคุณอันและบัดดี้ทุกคนเข้าใจ
ืม ใช่ แต่เราว่านะแบบชวนคนพิเศษของคุณนะไปเลือกแล้วตัดสินใจด้วยกันอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อืม จริงแต่ว่าจะเก๋กว่านั้นนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังชาว94ไป
เออ
F วงนี้ลดไป 100,000เหลือ180,000กว่าๆคุณผู้ฟังคือด
เออ เอางี้เราบอกคุณผู้ชายเลยนะใครที่แบบกำลังมองหาแหวนที่แบบว่านะฮะเซอร์ไพรส์คนพิเศษอย่างเงี้ย
ี อืม เออ
เอาแบบซื้อให้ครั้งเดียวแล้วไม่ต้องซื้ออีกเลยอะไรเงี้ย
จริงจริง
เพราะว่าวงนี้ไปเลยอ่ะซื้อให้อันใหญ่แล้วเออ
เอาจริง
ครับผม
ใหญ่กว่านี้ก็ลิงป๊อปแล้วแม้ถาม
เออ
ลดไป100,000เหลือ 180,000 นะฮะ180,333เท่านั้น
ครับผม อ่า
วงเดียวจุกๆที่ Amorini Gems
อ่ะ
อยากได้วงนี้ inbox ไปจองคิวคุยกับบัดดี้ทำไงบ้างครับ
ค่ะลูกค้านะคะสามารถ add ไลน์ @amorini นะคะ หรือว่าทางหน้าเพจ Amorini Gems หาดใหญ่ได้เลยค่ะ หรือว่าจะโทรมานะคะ จองคิวได้ที่เบอร์ 0887923629 ได้เลยค่ะ
อ่าแล้วก็โปรออมเพชรยังมีกันอยู่ใช่ไหมฮะ
โปรโมชั่นออมเพชรเป็นยังไงบ้างครับเดือนนี้
ยังมีอยู่ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ โปรโมชั่นหน้าร้านก็คือลดพิเศษสุด 30% นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นออมเพชรก็คือลด 25% แล้วก็เปิดออมลดเพิ่มอีก 500 บาทเลยทีเดียวค่ะ
เห็นไหม
โอ้โหมีความคุ้มอยู่ในความคุ้มอีกทีหนึ่งกับ Amorini Gems
แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณไปซื้อเป็นคู่อย่างเงี้ยซื้อแหวนคู่แหวนแต่งงานนะฮะ
อืม อืม
ลุ้นรับต่างหูทองคำแท้ฟรีไปด้วย
เดี๋ยวก็จะจับแจกกันด้วย
เออ ใช่
พิเศษสุดขนาดนี้ต้องที่ Amorini Gems
อมรินีเจมส์ไปเจอกันได้นะโชว์รูมยังกับเซเว่นวงเวียนเล็กโรงเรียนศรีนครนะครับ
ใช่เลยนะครับเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 6 โมงเย็นแล้วใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนเพิ่งเลิกงานนะคะ ก็สามารถทัก inbox มาบอกเราได้เลย เดี๋ยวเรา standby รอค่ะ
ได้นะฮะก็ทัก inbox ไปบอกว่าเออน้องคะเดี๋ยวพี่เข้าไปนะคะวง180,000เก็บให้พี่ค่ะ
อืม ครับผม ครับผมเดี๋ยว
เออ
ได้ค่ะรอค่ะ
ได้ค่ะยินดีเลย
ลองเลยฉันรู้สึกว่าต้องกรี๊ด
รอค่ะ
ต้องเป็นของฉัน
มันต้องเป็นของฉัน
ใช่นะครับก็โทรไปจองคิวก่อนเผื่อว่าจะได้
นะฮะ
สำรองที่จอดรถไว้อย่างงี้เออ
ใช่นะครับทุกอย่างก็คือจะดูแลดีมาก
ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณหยิมคุณอันจาก Amorini Gems มากๆเลยเจอกันใหม่วันพฤหัสบดีวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บ๊ายบาย
เห็นไหมที่เพชรและมิตรภาพคุยด้วยกันนะคุยกันทุกครั้งเนี่ยบอกเลยว่าบันเทิงจริงๆเลยนะฮะแล้วก็
อ่ะฮะ
สัมผัสได้ถึงความจริงใจในการบริการนะเพราะฉะนั้นและใครอยากได้วงนี้ฮะ180,000กับ
3,300 บาทรู้ว่าแกจำราคาไม่ได้
จำนั่นแหละ <laughs> เอาไป F กันนะฮะแฟนเพจนะ search คำว่า Amorini Gems หาดใหญ่หรือว่าโทรฮะ074 225 397 นะครับ
ลดโหดนะครับคุณผู้ฟังไปเลยวงเดียวที่ Amorini Gems ครับ
ชวนคลับ
Upside.